สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ วันนี้นะจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ รถมอเตอร์ไซค์หลังจากเมื่อคืนได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ อาจจะดูมืดๆนะวันนี้ก็จะมา ถ่ายทำช่วงกลางวันนะครับ จะได้เห็นสภาพรถนะครับ ว่าแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะบอก รายละเอียดรถแล้วก็ราคานะครับ จะได้ไปไวๆเนาะเพราะว่าเมื่อคืนได้มีการ บอกไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง มาเริ่มตัวเล็กกันก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กนะครับ Nova RS Super นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระบบไฟ นะครับ แล้วก็ ตัวโช้คอัพนะครับ นี่เก็บงานมา ครบหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ชุดสีก็ทำมาใหม่นะครับนะ ชุดสีทำใหม่ยางขอบเป็นล้อโลนะครับ เป็นโลนะครับ ตัวขอบนี่ RS Super นะครับ ชุดสีนะครับ เอาให้ดูนะครับ ตามรีวิวนี่แหละ นะครับ ก็ต้องบอกว่า เมื่อเช้านะขี่ไปให้ทาง ลูกค้าดูนะครับ ที่ติดต่อมาเมื่อคืนนี้นะครับ ขี่ไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปดูแล้วก็ยังไม่ถูกใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เลยเอากลับมานะครับ รีวิวให้กับ คนที่สนใจนะครับดีกว่านะครับ นะราคา อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ผมบอกไปแล้วว่าราคา 13,000 นะครับ ยังไงก็ยังคงราคาเดิมนะครับนะจากที่ว่า เคยโพสต์ขายไป 15,000 บาทนะครับ แต่ว่า บอกราคารถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงไม่ปรับราคาขึ้นนะครับ ก็คือเอาราคานี้แหละ 13,000 บาทถ้วนๆนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ นี่ Nova RRS นะครับโช้ค YSS นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะเอกสารครบนะครับ ภาษีขาดเกินเนี่ยครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังก็เปลี่ยนให้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แหละมาให้ดูรายละเอียดกันว่า รถนะครับเป็นยังไง นี่ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่เต็มเลย ต้องบอกว่าเก็บงานเพื่อขายโดยเฉพาะเลยนะครับ เก็บงานมาเพื่อขายโดยเฉพาะแล้วก็ไม่ได้เอากำไรด้วยนะครับคันนี้ นะครับ อยากจะปล่อย อยากจะให้มีคนเอาไปดูแลต่อนะครับ เพราะว่ารถเล็กผมไม่ได้มีโอกาสได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนเนาะ จะให้ฟังเสียงทุกคันแล้วกันนะครับ สตาร์ทเอาแบบง่ายๆ แก๊กเดียวนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องเงียบนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ Nova RS Super นะครับ ราคา นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ 13,000 บาทนะครับ นะก็ มีคนสนใจอยู่หลายคนนะครับ ยังไงก็รีบติดต่อมาเลยนะครับใคร ที่ชอบ Nova นะครับ อันนี้ กลางวันจะเห็นภาพชัดหน่อย ต่อไปนะครับ KR คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า KR คันนี้นะครับเอกสารครบภาษีปี 64 รถจดทะเบียนปี 44 ราคา 53,000 บาทนะครับ ราคา 53,000 บาท เสื้อ 1855 คาบูกลมนะครับ ค่อนข้างครบเลย KR คันนี้สวยมากชุดสีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ชุดสีทำใหม่ทั้งคันตามภาพเลยนี่แหละตามวิดีโอที่ผมถ่ายให้นะครับ นะ เสื้อ 1855 นะครับ คาบูกลม นะท่อสวย นะครับ ปลายท่อเงาวิ่งเลยคือใหม่ใหม่เกือบทั้งคันนะครับเอาง่ายๆเลยคันนี้ ใหม่เกือบทั้งคันเลย ชุดสีเนี่ยแหละครับเงาเงาแบบนี้เลย ต้องบอกว่ากล้องผมไม่ได้ปรับสีไม่ได้อะไรนะครับเวลาโพสต์ คลิปก็สีเป็นยังไงนะครับ ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ด้านหน้าแม็กมันจะสีสะท้อนแสงหน่อยนะครับอันนี้ไม่ผิดเลย นะครับตามภาพที่ได้ออกไปเลยนะครับ ชุดสีสวยมาก นะครับก็คือชุดสีทำมาแล้วนะครับทำมาทั้งคันเลย นี่ เงาวับนะครับ ดูด้านหน้ากันหน่อย KR อย่างที่แจ้งไปรถจดทะเบียนปี 44 นะครับ สวยมากสีสวยมากนะครับต้องบอกว่าสีสวยจริงๆนะครับอุปกรณ์ครบนะครับนะอุปกรณ์ครบ มีครบหมดเลยกันตกก็มีให้นะครับ กำลังทำเก็บสีอยู่นะครับ มา ให้ฟังเสียง สตาร์ทง่าย เดินเบาเงียบมากนะครับ นี่แหละครับนะครับ KR นะอีกทีนึงนะครับสำหรับ KR คันนี้นะครับคันเขียวขาวส้มเนี่ยราคา 53,000 บาทนะครับ ราคา 53,000 บาทเอกสารครบภาษีปี 64 นะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ชมส่วนคันนี้นะครับ SE 98 นะครับ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมให้นะครับนะจองแล้วก็ขอข้ามไปเลยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า มันสวยยังไงนะครับต้องบอกว่า2คันเนี่ยสวย สวยไม่แพ้กันเลยนะครับสวยเหมือนกันเลยนะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็น limited นะครับคันนี้มันเป็น limited ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เบาะใหม่สีใหม่ ท่อ PDK นะครับ ให้ดูด้านหน้า ประมาณนี้ นี่นะครับ ส่วนคันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับสวยไม่แพ้กัน เด็ดเหมือนกัน นี่นะครับ โอเคมาคันต่อไป นะก็ต้องบอกว่าเป็นคนละสไตล์กับอีก2คันแรกนะครับ นะสำหรับคันนี้เนี่ย มันก็เป็นแนวซิ่งแล้วกันนะครับแนวนะ ผมว่าสวยนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ KR ภาษีปี 64 นะครับราคา 45,000 นะครับ ท่อแดงบางทรายนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ DBS ปลายคาร์บอน นะครับคาร์บอน Kevlar นะครับเสื้อ 1855 นะครับ ชุดหน้านี่ก็คือปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับชุดหน้า แบบนี้เลย สวยมาก แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย นี่ PDK โทษทีท่อแดงบางทรายนะครับ มา อื่นๆเนี่ยชุดสีเนี่ย ผมว่านะถ้าจะให้สวยก็คือทำชุดสีใหม่นะครับเพราะชุดสีเดิมสีมันก็จะดูซีดๆจืดๆนิดนึง นะครับ อุปกรณ์แต่งก็มาเต็มเหมือนกันนะครับหม้อน้ำมีเนียม ปั๊มนะครับ แบบปั๊มแต่งนะครับอาร์มหลังเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับเบาน้ำหนักเบานะครับรถคันนี้เบามากก็คือเหมือนกับรถไล่เบานะครับ นี่ อันนี้ชุดหน้านะครับ ตรงนี้ก็มีรอยนะครับเป็นตำหนินะครับ ถ้าทำสีใหม่ก็คือจบเลย ดูฝั่งนี้บ้าง เมื่อคืนได้มีการรีวิวไปแล้วนะครับบางส่วนแต่ว่าวันนี้เอามา ให้ชมบรรยากาศในช่วงกลางวันกันนะครับว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้เห็นชัดๆนี่ล้อหลังนะครับ เป็นดัมเบรกนะครับดัมเบรก เกียร์โยงหม้อน้ำมีเนียม ภาษีปี64นะครับคันนี้ ให้ฟังเสียง เสียงมันจะลั่นๆหน่อยนะขออนุญาตไม่เบิ้ลแรงนะครับเพราะว่ามัน อยู่ในบ้านนะครับ ฟังรอบเดินเบาแล้วกันนิ่งมาก เครื่องเงียบนะครับ ประมาณนี้ ขอลากเข้าที่ก่อน จะได้ไม่เกะกะอึ๊บ นะ นี่แหละครับ KR คันสีแดงนะครับราคา 45,000 บาทนะครับ ภาษีปี 64 นะของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมซิ่งได้เลยมาถึงคันนี้ถามกันเยอะมาก นะครับสำหรับสีเทาดำคันนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ของแต่งก็มาเต็มเหมือนกันนะครับ นะ ปั๊มหน้า หม้อน้ำมีเนียมปั๊มบน ปอกนะครับ นี่ ตุ้ม ปอกแฮนด์นะครับปั๊ม บน ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ปั๊มหลัง นี่นะครับ ให้ดูรายละเอียดกันชัดๆเลย สวยนะครับสวยเสียงเพราะด้วยคันนี้ นี่ ด้านหน้านะครับให้ดูด้านหน้าหน่อย ประมาณนี้นะครับให้ฟังเสียงนะ อันนี้ก็แบบไปแบบไวๆนิดนึงนะครับไม่มีเวลารีวิว แก๊กเดียวเหมือนกัน ขออนุญาตปิดหายใจไม่ออก นี่แหละครับ นะ สำหรับ KR คันนี้นะครับ สีเทาดำคันนี้นะครับราคา 48,000 บาทนะครับราคา 48,000 บาท อย่างที่แจ้งไปของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ เสียงโหดๆแบบนี้แหละนะครับ2คันนี้ นะคันนี้ราคา 45,000 บาทนะครับ ท่อแดงบางทรายของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็2คันละนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ2คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพร้อมใช้จริงๆนะ มาดูคันสุดท้ายนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลย TZM ตามใครไม่เป็นนะครับ เจ้าของสโลแกนตามใครไม่เป็นต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีครบทุกยี่ห้อเลยยกเว้น Suzuki นะครับที่แกมมาของผมที่เก็บงานอยู่นะครับ นะไม่งั้นนี่โอ้โหครบ4ค่ายเลย งานทั้ง NSR KR TZM นะครับขาดแกมมาอย่างเดียวนะครับ ราคานะครับนะ ราคา นะครับสำหรับ TZM คันนี้ นะครับอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาทนะครับ TZM คันนี้นะครับใครสนใจ ก็ รีบติดต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงด้วยนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับชุดสีก็ถือว่า อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับค่อนข้างสวย นะครับ แห้งๆเลยนะครับไม่ต้องห่วง นะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงนะครับชุดหน้านะครับ ประมาณนี้ ถังน้ำมันสวยนะครับชุดสีสวย อุปกรณ์อยู่ครบหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการตก นะกระจกมองหลังบานใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ ทำกระจกมาแบบบานใหญ่มาก เท่ากับจานข้าวเลย นะครับส่วนอื่นก็สวยครับ สวยแบบนี้เลย นะราคา 27,000 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ รีบติดต่อมาเลยนะครับ 0886124002 เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ด้านล่าง นะ ก็ สวยๆเนียนๆแบบนี้แหละครับ มาฟังเสียงกันหน่อย TZM คันนี้ เอกสารต้องบอกว่าครบนะครับ TZM คันนี้เนี่ย เอกสารครบนะครับภาษีขาดเกินนะครับมีเอกสารครบหมดเลย คันสตาร์ทสวยมาก ว้าว แก๊กเดียวติดเลย สุดยอด เครื่องเงียบมาก เครื่องเงียบมากครับ เงียบกิ๊บเลย ข้างในแห้งด้วยนะ แต่มันถ่ายไม่เห็นนะครับ เนี่ยแหละ รอบเดินเบาดีขี่ไกลๆได้เลย ประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะสำหรับ TZM คันนี้ เจ้าของฉายาตามใครไม่เป็นก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น TZM รุ่นแรกนะครับ TZM มันจะออกมา2ตัวนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ สวยนะครับสวย แห้งๆเลย สวยมาก นะ ใครสนใจ ทักเข้ามาได้เลยนะครับมาโอเค ก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ Nova RS Super คันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับราคา 13,000 บาทถ้วนๆนะครับงดต่อรองนะครับคันนี้ลดจาก 15,000 แล้ว นะครับเอกสารครบหมดเลยนะครับต้องบอกว่ารถทุกคันมีเอกสารครบหมดเลย นะครับ นี่ Nova RS Super นะครับ ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ KR นะครับ KR 150 คันนี้นะครับภาษีปี 64 เอกสารครบเช่นเดียวกันนะครับราคา 53,000 บาทนะครับ เครื่องดีๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยมาก ชุดสีทำทั้งคันส่วนคันนั้นจองแล้วนะครับนี่ SE98 จองแล้วนะครับ TZM นะครับคันนี้ราคา 27,000 บาทนะครับเอกสารครบ นะภาษีขาดเกินนะครับ มา ไปต่อ KR นะครับราคา 45,000 บาทนะครับท่อแดงบางทรายของแต่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่ถ่ายให้เห็นกันชัดๆไป สีดำ เทาดำคันนี้นะครับราคา 48,000 บาทนะครับเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ เสียงโหดมาก2คันนี้นะ ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กวัยรุ่นนะครับรถแบบนี้เนี่ย <laughs> วัยรุ่นชอบ โอเค อ่ะ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไง ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับยังไงก็ฝากฟ้าใสไรเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปลงให้ชมว่าแต่ละคันสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ท้ายคลิปยังไงดูให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวไปชม ภาพสวยๆนะครับจากรถทั้งหมดได้เลยนะครับ ไปเลย